สวัสดีครับ ผมปีเตอร์ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำผัดกะเพราเครื่องในไก่ อันดับแรกเราก็เอาเครื่องในไก่มาทำความสะอาดเอามันออกให้หมด พอเอามันออกหมดแล้ว เราก็เอาเกลือใส่ลงไป แล้วเราก็ขยำ ขยำ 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 เพื่อให้เครื่องในไก่ของเราไม่มีกลิ่นคาว พอเราล้างเครื่องในไก่ของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ หั่นตามนี้เลยนะครับ ชอบตอนใหญ่ก็หั่นตอนใหญ่ ชอบตอนเล็กก็หั่นตอนเล็ก พอเราหั่นไก่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไก่ของเรามาต้มน้ำ เราใส่น้ำของเราลงไป พอน้ำเราเดือดแล้ว เราก็ใส่เครื่องในไก่ของเราลงไป หลังจากที่เราใส่ไก่ลงไปแล้ว เราก็ทำการคนเล็กน้อย แล้วเราก็ปิดฝาไว้ สัก ห้าถึงสิบ นาที ระหว่างรอเครื่องในไก่ของเราสุก เราก็จะมาตำพริกกับกระเทียม ก็จะมีพริกแห้ง พริกจินดาแดง แล้วก็กระเทียม ชอบละเอียดมากละเอียดน้อย ก็แล้วแต่คุณเลย พอเราโขลกพริกเสร็จแล้วเราก็มาดู เครื่องในไก่ของเรา ก็เป็นอันสุกเป็นที่เรียบร้อย เราก็ตักพักไว้ พอเราตักไก่พักเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะเหลือน้ำต้มไก่ของเราไว้นิดหน่อย เพื่อที่เราจะเอาน้ำต้มไก่นี้มาผัดกับพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ เราก็จะผัดให้มีกลิ่นหอม จนเตะดังถ่วนๆกันเลยทีเดียว พอหอมได้ที่แล้ว เราก็นำเครื่องในไก่ของเราใส่ลงไป แล้วเราก็ผัดอีกครั้ง ผัดไปเรื่อยๆ ผัดจนข้างบ้านจามฟิตๆกันเลยทีเดียว ถ้าคุณได้ยินเสียงข้างบ้านจามแล้ว นั่นแสดงว่ามันได้ที่แล้ว หลังจากนั้นคุณก็มาปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ ผงชูรส แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ พอผัดทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราก็เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย แล้วก็ปิดฝาไว้เพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องในไก่ของเราสุกได้ที่ พอสุกได้ที่แล้วเราก็มาใส่ใบกระเพรากับต้นหอม จังหวะนี้ ผัดเครื่องในไก่ของปีเตอร์ ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณ พอผัดได้ที่แล้ว คุณก็จะได้หน้าตาผัดกะเพราเครื่องในไก่ประมาณนี้